สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 23 กันยายน 2565 ผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน พร้อมแจ้งความออนไลน์ ว่าพบฟีดข่าวใน Facebook เกี่ยวกับลิงก์การให้บริการให้กู้เงิน ซึ่งเปิดเป็นสาธารณะ และเมื่อผู้เสียหายได้กดเข้าไปในลิงก์แล้วได้แอดไลน์ที่ชื่อโปรไฟล์ณรงค์เดชทองไพรวัน ได้พูดคุยกับไลน์ดังกล่าว ซึ่งอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อของบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์กรุงไทยจำกัด ต่อมาเจ้าหน้าที่สินเชื่อได้แนะนำวิธีการกู้ยืมเงินในระบบ จากนั้นได้ให้ผู้เสียหายโอนเงินค่าทำสัญญา ค่าทำประกัน ค่าปลดล็อกบัญชี ซึ่งผู้เสียหายได้โอนเงินจากบัญชีของผู้เสียหายจำนวน 5 ครั้งในวันเดียวกัน รวมเป็นเงินจำนวน 124,555 บาท และคนร้ายยังได้ให้ผู้เสียหายโอนเงินเป็นค่าธรรมเนียมอื่นๆอีก ผู้เสียหายจึงเชื่อว่าถูกหลอกลวง จึงได้เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับคนร้ายดังกล่าวจนกว่าคดีจะถึงที่สุด ต่อมาว่าที่พันตำรวจเอกอธิชาติอมรประดิษฐ์ ผู้กำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษ กองบังคับการสอท.3 ได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัด ออกสืบสวนติดตามบุคคลตามหมายจับ จนได้รับแจ้งจากสายลับว่าพบบุคคลตามหมายจับ จึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบและไปทำการตรวจสอบ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมา ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเฝ้าสังเกตการณ์พบบุคคลตามหมายจับบริเวณหน้าบ้านหลังหนึ่ง ในพื้นที่หมู่ 2 ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี จึงแสดงตัวเข้าจับกุมนายวันชนะอายุ 30 ปี ในความผิดฐานร่วมกันฉ้อโกงประชาชน
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน